สอบเขียนภาษาเยอรมันต้องรู้ เขียนตัวเล็กตัวใหญ่เมื่อไหร่บ้างไปดูกันเลย
ทำไมมันมีอักษรตัวใหญ่กลางประโยคเยอะจังเลยในภาษาเยอรมัน ฮะ
ฮัลโหล คราวที่แล้วเราได้พูดถึงว่าเฮ้ยการเขียนมันต้องเขียนอักษรตัวเล็กตัวใหญ่มันมีการบังคับด้วยเนาะทีเนี้ยภาษาเยอรมันอ่ะใครที่กำลังจะไปสอบจะรู้ว่าใน part เขียนเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าตัวไหนที่มันเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นั่นคือไวยากรณ์นะคะและเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนในการให้คะแนนในการสอบด้วย แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่จะต้องเป็นอักษรตัวใหญ่บ้าง มันมีทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อหลักค่ะ ที่เราจะต้องรู้ว่าเขาจะเป็นอักษรตัวใหญ่ หนึ่ง ทุกครั้งที่เราเริ่มต้นประโยคนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ อันนี้ก็จะเหมือนภาษาอังกฤษนะว่าเฮ้ยถ้าขึ้นต้นประโยคฉันจะต้องขึ้นตัวใหญ่นะ เพื่อให้รู้ว่าเราขึ้นประโยคใหม่ในการเขียนนะคะ แสดงว่าแม้ว่าตัวนั้นจริง ๆ แล้วมันจะต้องเป็นตัวเล็กมันก็ต้องใหญ่ขึ้น หรือถ้ามันจะต้องเป็นตัวใหญ่อยู่แล้ว มันก็มันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วเนาะสองทุกครั้งที่เป็นคำนาม มันจะต้องเป็นตัวใหญ่นำหน้า คือนอกจากคำนามเนี่ยเขาจะมีเพศของคำนามแล้ว พอเป็นตัวคำนามตัวชื่อตัวชื่อคำนามของมันนะมันก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ เพราะทำไม เพราะว่าบางคำนามเนี่ยเขาจะเขียนเหมือนตัวกริยาเป๊ะเลยถ้ามันเขียนเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูไม่ออกไงเวลาเขียนว่าอันไหนมันคือกริยาไหนคือคำนาม ฉะนั้นเขาก็เลยให้ character ของคำนามว่าเธอ เธอต้องเป็นอักษรตัวใหญ่นะสามก็คือชื่อเฉพาะค่ะ ชื่อของเรานามสกุลของเรา ชื่อร้านค้า ชื่อยี่ห้อ ชื่อเฉพาะต่างๆอะค่ะชื่อชื่อเมือง ชื่อประเทศนะ ก็จะต้องเริ่มต้นด้วยอักษรตัวใหญ่หมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น ชื่อชื่อคนชื่อเฉพาะก็จะไม่มีเพศเนาะแต่ว่าบางประเทศค่ะ ที่จะมีเพศอย่างเช่น Die Schweiz นะสวิตเซอร์แลนด์เขาจะมีเพศของคำนามเป็นเพศหญิง สี่คือ ถ้าเป็นคุณสุภาพนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับคุณสุภาพเวลาเราเรียกคุณนะคะคำสรรพนามของภาษาเยอรมันเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เอาไว้เรียกคุณที่เราไม่สนิทด้วยเวลาเราไปทำงานเราเรียกผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้สนิทสนมมากมายค่ะเราจะใช้คำว่า Sie ซึ่ง Sie เนาะคือคุณประธานก็จะเป็น Sie แล้วถ้าเขาเป็นกรรมตรงก็จะเป็น Sie กรรมรองจะเป็น Ihnen นะคะ ก็จะเป็นตัวใหญ่ทั้ง สาม ตัวรวมถึงการแสดงความเป็นเจ้าของของคุณสุภาพก็คือของคุณอะไรที่เป็นของคุณนะคำว่า Ihr ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องตามด้วยคำนามใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะบอกว่ารถของคุณ เออรถของคุณในภาษาแล้วมันก็จะเป็น Ihr Auto Ihr Auto มันจะต้องตามด้วยคำนาม ทีนี้เรามาสรุปกันว่า สี่ อย่างที่ต้องเขียนเป็นอักษรตัวใหญ่มีอะไรบ้างหนึ่งขึ้นต้นประโยค สองคำนาม สาม ชื่อเฉพาะ สี่ คุณสุภาพ กดติดตามกันไว้นะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปจ้า Tschüss.